ทักทายเช้าวันจันทร์อีกแล้วนะครับเทรดเดอร์สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะนี่วันจันทร์อีกแล้วนะครับ เอ่อเข้าสู่ต้นเดือนใหม่ทีนี้เราลองดูวันนี้มันจะเป็นการรีวิวของ เอ็น ยู เอ็น ยู นี่จริงๆแล้วก็อยู่ ผมเพิ่งเปิดมาเจอนะพอดีว่ามัน ที พี ไปเมื่อ ไปเมื่อวันศุกร์ นะครับไปเมื่อเมื่อเมื่อวันศุกร์ ทีนี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่ทำสองคลิปเลยนะฮะถ้าถ้าวันศุกร์รวม เอ็น ยู ไปด้วยนี่เท่ากับสามเลยเนาะ พอดีผมมาเจอวันนี้ก็เข้าวันจันทร์อีกแล้วเหมือนเดิมคล้ายๆว่าจะเป็นทุกวันจันทร์เลยนะฮะที่ทำการลงคลิปนะฮะ โอเค นี่ก็เพิ่งตื่นได้สักพักหนึ่งก็เอามาเช็คกราฟดูนะฮะวันหยุดเป็นวันหยุด แต่กราฟไม่หยุดนะฮะวันจันทร์ อ่าเดี๋ยวเราลองมาดู เอ็น ยู นะครับอ่าตอนนี้เราอยู่ใน time frame เอช สี่ นะครับ time frame เอช สี่ เนี่ยของ เอ็น ยู เนี่ยเขาเป็นเทรนขาขึ้นมานี่นะครับเป็นเทรนขาขึ้นมา พอเป็นเทรนขาขึ้นมาตรงนี้นะครับตรงนี้ผมก็ได้ buy ไปตอนแรกเนี่ยแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ลง มันชนกันหลายคู่เข้าหลายคู่พอดีก็มันลืมเอาไปรีวิวแต่พอดีว่า
เอ็นยูนี่
สวิงถัดมานี่ก็อ่ะยืดยาวแค่ไหนนะครับฝ่าจะได้เข้าออเดอร์นะครับ
มา มาอยู่กับปัจจุบันนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเราลองย้อนมาดูว่าคนจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ได้เข้าตรงนี้นะครับ
นี่ลองเรามาดูใน time frame เล็กๆนะครับ
เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า story อ่ะ ตอนนี้อยู่ time frame ห้านาที ช่วงที่เขาเข้ามาเนี่ยนะครับแจ้งเตือนก็ ผมตั้งไว้ก็จะดังตรงนี้เนาะผมก็จะรอ ว่าอ่าเขาจะ confirm เมื่อไหร่ ทีนี้เขาเป็นสวิงลงมาอย่างนี้ใช่ไหมครับผมก็จะรอ confirm รอให้เขาเสียโครงสร้าง ประมาณนี้อ่าอย่างเงี้ยเขาก็เสียโครงสร้างแล้วนะครับเพราะเขา ทำลาย high ตรงนี้แล้วนะครับ ก็กะว่าจะรอตรงนี้ เป็น order block นะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว จะทำให้ดูนะครับมันเป็น order block นะครับ เราก็จะรอ buy ตรงนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยเขาไม่ลงมานะเขาไม่ลงมามีความยืดเยื้อที่ผมจะเล่าให้ฟังเขาถ้าลงมาตรงนี้ผมก็จะ buy ขึ้นไปใช่ไหมครับ ทีนี้เขาไม่ลงมาเข้ามาแค่นี้ นะครับแล้วเขาก็ขึ้นไปใหม่ พอเขาขึ้นไปนี่เราก็ อ่ะ ก็ยังรอที่เดิมเพราะว่ากะว่าตรงนี้จะเป็นแบบสภาพคล่องแล้วก็สวิงนี้จะลงมารับ ก็รอครับรอไปเรื่อยๆจนเขาขึ้นไปด้านบน ขึ้นไปด้านบนทีนี้พอมันยาวมันมันเลยมันชำระอ่ามันชนะ ไฮนี้ด้วยเหมือนกับผมก็เลย ขยับขึ้นไปใน time frame สิบห้านาที นี่พอเราลองมาดูใน time frame สิบห้านาทีเดี๋ยวลบตรงนี้ออกไปก่อน เขาก็มาชนะตรงนี้ที่มันชัดเจนกว่า ใช่ไหมครับมามาชนะ high นี้ในโครงสร้างของ time frame สิบห้านาที ทีนี้ผมก็ต้องมาอัปเดตดูว่า ตรงมันมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ นี่คุณก็จะเห็นแล้วนะว่าผมเข้าตรงไหน ทีนี้ดูว่ามันมีอะไรเพิ่มเติม ตรงนี้ผมก็เอาออกนะครับ มันก็จะมี โซนนี้ นะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้เข้านะ เพราะมันยัง high ยังต่ำอยู่ พอมันเด้งขึ้นมาปุ๊บ ตรงนี้มันก็ไม่ลงไปรับใน time frame ห้านาทีเมื่อกี้นี้นะครับ เราเลื่อนมา time frame สิบห้านาทีก็พอเขาทำ high ใหม่ปุ๊บทีนี้มันมันเหมือนกับ อ่าขอโทษที มันเหมือนกับเขาก็ชนะไปอีก ไปอีกสวิงหนึ่งละ นะฮะอันนี้ทำคร่าวๆให้ดูนะครับ พอชนะไปอีกสวิงหนึ่งแล้ว ผมก็เลยตี ตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้เข้านะครับ เขาขึ้นไปอีก เขาขึ้นไปอีกมันก็เหมือนกับว่าทำ high เรื่อยๆไปข้างล่างเนี่ยมันไม่มี order block ละผมก็เลยมาตีตรงนี้ ตรงนี้นี่เป็นแท่งแบบ imbalance มีแรงซื้อ นะครับ มีแรงซื้อเข้ามา ทีนี้ผมก็เลยตี order block ตรงนี้นะฮะ แล้วก็รอราคา เนาะรอราคา ลงมาก็ได้เพิ่งจะเพิ่งจะมาได้ราคาก็ตรงนี้นี่แหละครับ เพิ่งจะมาได้เข้าออเดอร์ก็ตรงนี้นี่แหละ จิ้มแล้วก็ไปเลยนะฮะ ก็ นี่แหละเป็น setup ที่ผมบอกว่ายืดเยื้อมาก เพราะว่าในในความเป็นจริงก็คือแบบรอกันอยู่นะ มีเผลอไปบ้างแบบไปโฟกัสคู่อื่นบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย แต่อันนี้ก็ทิ้งไว้ก็สุดท้ายก็มา มาแล้วก็เข้าแบบ ปลายไส้เลยแล้วก็ขึ้นไปเลย นะครับ อ่ะทีนี้เราลองมาดูใน time frame ใหญ่ ๆ ว่าเราจะไป ที พี ตรงไหนกันดี นะครับ ทีนี้ ที พี จริง ๆ ตรงนี้มัน ที พี ไปตั้งแต่ตรงนี้ละ ผมกางกางไว้ไม่ได้ไม่ได้หุบอ่าเนี่ยเอาตรงนี้นะ ให้เห็นชัดๆ พอเราได้ขึ้นมาแล้วก็อย่างที่บอกว่าผมเป็นสาย safe นะ ผมก็จะ ที พี ที่ order block ฝั่งตรงข้ามนะฮะ เคสนี้ถ้าเราตั้งที่ high นี้ก็ยังไม่ถึงนะฮะ ที่ high นี้ก็ยังก็ยังก็ยังไม่ถึงเนาะก็ยังต้องรอนะฮะ ทีนี้ผมก็ฟาดกำไรไปละ สิบเอ็ด RR นะครับ ตรงนี้ อาทิตย์ที่แล้วนี่ก็เอาเรื่องอยู่นะ ไม่ใช่ big win แต่ว่าก็ได้หลายคู่อยู่นะฮะ เนาะฮะรวมกันสามคู่นี่ก็หลายสิบ เนาะหลายสิบอยู่ โอเค ก็มีประมาณนี้ของ เอ็น ยู เดี๋ยวผมจะแถมทองคำให้ดูอีกทีหนึ่ง เพราะว่าผมโพสต์ในใน TikTok ไปแบบปิดท้ายวันศุกร์อะไรเงี้ยจริงๆแล้วไม่ได้ปิดท้ายนะ มี เอ็น ยู ปิดท้ายอีกนะฮะ อ่ะโอเค อันนี้ก็คือ ที พี step ของผมก็คือตามนี้แหละเนาะแบบเข้ายังไง ที พี ยังไง อ่า เอ็น ยู นี่ก็ จบไปเดี๋ยวผมพาไปดูทองคำทองคำเนี่ย โอ้โห นี่ผมขายหมูนะฮะ เดี๋ยวลองนะอ่าเราไปดูใน time frame สามสิบ จะได้ชัดๆนะครับ ทองคำเนี่ยก็เป็นขาขึ้นมาในในอ่าอันนี้ผมเล่นเทรนย่อยนะ เล่นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ โครงสร้างย่อยอะนะ มันจะมีโครงสร้างหลักกับโครงสร้างย่อยเนาะ ทีนี้ผมก็ ก็ก็คือเฝ้ารอเนี่ยผมก็เทรดมาเรื่อยนะ ในทองคำบางทีผมก็โพสใน TikTok อะไรเงี้ยไม่ค่อยได้ เพราะว่าเราเล่นสั้นๆไงทองคำผมก็ไม่ค่อยได้เล่นยาวเท่าไหร่ อ่ะโอเคเรามาดู ทีนี้พอเขาขึ้นมาแล้วเขาก็เปลี่ยนเป็นขาลงใช่ไหมครับพอเปลี่ยนเป็นขาลงก็แน่นอนเราเรารอ sell แต่ว่าใน time frame หลักในฟาร์มใน time frame ใหญ่ๆเนี่ยทองเขาเป็นขาขึ้นชัดเจนอยู่แล้วเพราะเขาโอ้โห break high ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยทีนี้แต่ทีเนี้ยต้องเข้าใจตรงกันก่อนว่าอันนี้เป็นเทรนย่อยนะครับ เราเล่นในเทรนย่อยนะครับ อ่า time frame สามสิบนะ อ่าอย่างที่ผมเคยบอกว่าหลักการของ SMC เนี่ยนะครับมันมันใช้ได้กับทุก time frame นะครับมันเอาไปเล่นได้ แต่ว่ามันก็จะมีการหลอกบ่อยกว่า time frame ใหญ่ๆ แค่นั้นเองนะครับ เพราะว่ามันอาจจะ CHoCH ไป CHoCH มาอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะแบบ เอ่อท้อเพราะว่า มัน CHoCH บ่อยมันหลอกบ่อยอะนะกราฟมันสวิงบ่อยกว่า time frame ใหญ่ๆ อันนี้ต้องเข้าใจตรงกัน ทีนี้อ่ะกลับมา ผมรอตรงนี้ผมเล่นแค่หนึ่งต่อสองเองนะครับ ตรงนี้ผมเล่นแค่หนึ่งต่อสองเองเพราะคิดว่าเขาขึ้นมาจากทาอา demand ใหญ่ demand ของ time frame ใหญ่ๆ และอีกอย่างหนึ่งมันเป็น demand ในทางเดียวกับเทรนใหญ่ที่มันเป็นขาขึ้นถูกไหมครับเราก็เล่นระวังระวังนะฮะ ตรงนี้มันมันมีการกิน liquidity มาแล้วนะครับ ผมก็เลย เขาอาจจะลงไปตอนแรกผมก็จะไม่ได้ไม้แต่พอดีว่าผมก็ยังรออยู่ ขยับไปใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ย ตรงนี้เขาก็จะมีมี supply อยู่นะครับ ก็ยังมี supply อยู่ เสียวๆเหมือนกันเพราะว่าตรงกลัวเขาจะกินตรงนี้ผมตีเผื่อไว้ กลัวเขาจะมากินตรงนี้เหมือนกัน แล้วก็ อาจจะแบบเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนโครงสร้างขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ผมก็เลยเล่นเล่นแค่สองพอเพราะว่า อาจจะมาแค่เบสตรงนี้ไง ผมก็อย่างที่ผมบอกแหละผมก็เล่นแค่ order block อะ <laughs> ผมก็เล่นแค่ order block ตรงข้ามนี่แหละครับ มันมี order block อยู่ ผม ผมกังวลว่าเขาจะมาอย่างนี้นะครับ มาเอา base แถวๆนี้แล้วก็ขึ้นขึ้นไปเป็น high กินในตรงนี้ไปอะไรอย่างเงี้ย ผมก็กลัวว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นขาขึ้นเหมือนกัน ทีนี้ก็เลยเล่นแค่สองมันสองพอดีสอง RR พอดี ก็ประมาณนี้ ทีนี้ก็ขายหมูเหมือนกันนะ ลงมาแล้ว ผมคิดว่าเขาน่าจะลงต่อแน่เลย เพราะว่าเหมือนเขาทำลายเขาทำลาย demand ตรงนี้แหละ จิ้มจิ้มลงมาแล้ว แต่ว่ายังปิดยังปิดไม่ได้นะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ของทองคำอะเนาะ ผมถึงเล่น safe ไง จะไม่ค่อยแบบ run ยาวๆอะไรเงี้ย เพราะเคยแบบ หัวเสียมาแล้วแบบ พอ run ยาวแล้วสุดท้ายเจอข่าว แรงๆ แล้วก็ SL ไปอะไรเงี้ย ก็เออ ก็เลยแบบเปลี่ยนมาเซตเฉพาะทองคำเราจะเล่นแบบเล่นเล่นเป็นสั้นเล่นเป็น loop เล่นเป็น order block อะไรอย่างนี้เอาเล่นสั้นๆเอา แล้วทองคำมันก็จบเร็วภายในวันได้เหมือนกัน โอเค ทองคำก็มีประมาณนี้ แล้วก็ ที พี ไป ทีนี้เนี่ยสัปดาห์เนี่ยก็เป็นสัปดาห์ Non-Farm นะครับ สัปดาห์แรกของเดือน เป็นข่าวแรงเนาะ ส่วนใหญ่จะเป็นข่าวแรง จริงๆมันแรงมาตลอดนะ Non-Farm แต่มีบางบางช่วงหลังมาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจมันอาจจะไม่ได้โดดจากตัวเลขคาดการณ์หรือยังไงเนี่ยครับข่าว Non-Farm มันเป็นการข่าวการจ้างงานนอกภาคเกษตรกรรมเนี่ยนะครับ มันเป็นเกี่ยวกับเศรษฐกิจ มันก็เลยมีความแรงอ่ะแล้วก็เทรดระวังระวังนะครับ วันศุกร์นี้นะฮะโอเคอ่ารีวิวก็มีประมาณนี้เนาะมีใครอ่าใครมีคำถามใดๆก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมเดี๋ยวจะมาตอบให้นะครับเอ่อเดี๋ยวถ้าเออมีคนถามมาเรื่องเรื่องโครงสร้างนะครับ อยากให้ทำคลิปแบบโครงโครงสร้างอ่านอ่านโครงสร้างกราฟตี high ตี low อะไรอย่างนี้น่าจะน่าจะอย่างนี้แน่เลย เพราะว่าผมกำหนด high กำหนด low ไม่เหมือนคนอื่นเนาะเดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวผมจะมาทำให้นะครับ จะได้เข้าใจว่าเอ้ยทำไมตรงนี้เป็น high ตรงนี้ไม่นับ high อะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวว่างๆจะมาทำให้ดี นี่ก็จบการรีวิวทั้ง เอ็น ยู แล้วก็ทองคำเพียงเท่านี้นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตาม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ